ตอนที่เองงอนกับไอ้ดีเคยคิดว่าอยากจะเลิกกับมันจริงๆไหม
อ่า
ทั้งสองคนเนี่ยเคยแอบนอกใจกันหรือเปล่าเฮ้ย
โห
น้องทั้งสองคนเนี่ยเคยแอบนอกกายกันไหมแอบนอกกายกันไหมแอบนอกกายกันไหม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็7โหลด้วยคนด้วยนะครับสวัสดีชาว7โหลแล้วก็สวัสดีชาวน้ำมัสะ ตั้งแต่เองไม่อยู่ในข้างบ้านนี่เป็นพันธมิตรกับพี่เลย
จริงเหรอ
ใช่แต่พอมึงกลับมาเนี่ยเขาว่าเขาเกลียดพี่อีกรอบนึง
เอ้ยนี่ไงเดี๋ยวผมกลับมาเลยเพราะว่าข้างบ้านจะได้แบบนี่
ในวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับก็คือคนในครอบครัวหัวฟ้าก็คือ
ครับผม
น้องดีเจดรีมเมอร์แล้วก็กับแฟนนั่นเองครับทุกคนครับ
อ่า
น้องเดียลอง
เดียลอง
ไม่แก้ด้วย
โอเคเดี๋ยวนาเดีย
ก็นะครับในวันนี้เราจะมาเล่นเครื่องจับเท็จกันนั่นเองครับเราจะมาจับโกหกจานดีมกันนะครับทุกคนครับว่าจานดีมเป็นคนขี้โกหกหรือเปล่าหากท่านผู้ชมชอบรายการนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยและใน
อ่า
EP หน้าอยากให้ไปจับโกหกใครก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมมี spoil ให้นิดนึงว่าผมไปมาแล้วด้วยเดี๋ยวผมให้ดูรูปนิดนึงว่าผมไปจับโกหกกับใครมาเอสพีดูไอ้ไม่ใช่
อ่า เฮ้ย
นี่เลย หนึ่งสองฮึบยึบเด้อนี่เป็นไงแป๊บเดียวพออ่ะโอเคครับทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะคนละหนึ่งไลค์แล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยว่าจานทีมกับน้องเอ้ย
จานทีม
ว่าน้องดีมครับกับแฟนเนี่ยจะเป็นคนที่โกหกหรือเปล่า อีกโทรมาเลย โอเคครับทุกผู้ชมครับคำถามที่ถามเข้ามาผมเป็นคนคิดครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับอยากให้ผมถามอะไรผมก็จะเลือกเข้ามานะครับและก็คำถามนี้เป็นคำถามที่แฟนๆเลือกเข้ามารอบที่แล้วเป็นจานทีมนะใครยังไม่ดูจานทีมไปดูได้จานทีมแล้วก็มีคนบอกว่าอยากให้พี่เสือกับดรีมเมอร์มาก็รอบนี้เอาดรีมเมอร์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์แล้วเราไปเริ่มจากคำถามแรกที่ผมเลือกมาจากทางบ้านเลยแล้วกันนะครับผมทั้งสองคนครับแหย่มือเข้าไปเลยฮะ
อ่า อ่า อ่า
ฮะ
<laughs> ไม่ได้แล้วนี่หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเมื่อกี้แบบลองว่ามัน
อ๋อ ปกติแย่ไงฮะ
ปกติครับปกติก็
มองหน้ากันทำไมอะครับผมไม่เข้าใจเลย
ไม่แบบเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะสไปเดอร์แมน
อ๋อเครื่องนี้มันจะจับคลื่น ความถี่ของหัวใจ
อ่า
ก็คือเอาเป็นว่าถ้าเราโกหกเนี่ยมันจะช็อตแต่ถ้าเราพูดความจริงมันจะไม่ช็อต
อ่า อ่า
คำถามแรกนั่นก็คือคำถามแรกจะเป็น basic เสมอครับทั้งสองคนเนี่ยใครเป็นคนที่ใช้เงินเก่งกว่ากันครับตอบครับ
เก่งกว่าเหรอ
ใครเป็นคนใช้เงินเก่งกว่ากัน
เธอ
เธอแหละ
เธอนั่นแหละ
ถ้ามันช็อตใครแสดงว่าคนนั้นโกหกเพราะฉะนั้นเราจะไปเริ่มกันเลยครับปั๊บ
อ่าครับผม โอ้ย อ่า ไม่มีใครโก้
แสดงว่าพูดความจริงกันทั้งคู่
เอ้าทำไมมันช็อตปลายอะพี่
นี่ไง
อ๋อแสดงว่าแบบว่า มาหาเองไง
อ๋อ
แสดงว่าไอ้ดีมเป็นคนใช้เงินเปลืองกว่านะ
มีอย่างนี้ด้วย เอาใจมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอพี่
จริงจริงจริงแล้วคุณมีอะไรเนี่ยรอยทรงรอยสักเต็มแขนเลยไม่เจอตั้งนานเนี่ยเฮ้ย
ผมใช้เงินเยอะ ครับก็อันนี้ paint ครับ paint เอาแบบว่าติดสติกเกอร์อะไรอย่างงี้ครับผมใช่ใช่
คำถามต่อไปนี่ก็เป็นคำถามจากทางบ้านนั่นเองครับคำถามนี้เจอกันทุกคนผมไปถามช่องไหนมาก็ต้องโดนคำถามนี้
ครับ อ่า
ดรีมเมอร์กับน้องนาเดียเนี่ย
ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยเคยแอบไป กินไก่กันหรือเปล่ากินไก่เนี่ยคือการไปเที่ยวผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็คือไปเที่ยวผู้ชายอะไรอย่างนี้แบบไปร้านแบบร้านนวดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จะถามก่อนว่าเป็นช่วงไหน
ตั้งแต่คบกันเลย
ตั้งแต่คบกันผมไม่เคย
ตั้งแต่คบกันไม่เคยเลยนะครับไป
แล้วก็ไม่เคยเหมือนกัน
อันนั้นที่ไปเห็นใคร
ถ้ามันช็อตนี่มันก็มั่วแล้ว
ไม่มั่ว
อ้าว
อีหนู เห็นใสๆมันไล่คนเนี้ย
เธอ เธอไปเที่ยวผู้ชายมาเหรอเขาว่าใช่แล้ว
ชัวร์ดีมตอนเองเผลอพี่ว่าเองเผลอ
จริงที่บอกว่าเอ้ยงอนไม่ต้องมาหานี่คือใช่เลย
ใช่คือกำลังนัวอยู่เลย
ไปเที่ยวผู้ชายแน่นอน
จริงพี่ว่า 100%
อ่า
ไม่เขาไม่
เออ
ไม่ครับเครื่องมันโกหกกันไม่ได้ครับนี่คือความจริงอีหนูนี่เคยไป
เออ <laughs>
เองกลับไปเคลียร์เองนะอย่ามาคิดจะมาทำทะเลาะกันในรายการไม่ได้ครับผิดคอนเซ็ปต์เพราะฉะนั้น
อ๋อมีคอนเซปต์นะครับมีคอนเซปต์
ต้องในรายการคุณต้องเก็บอารมณ์ทุกอย่างครับคำถามต่อไปเลยครับ
ครับผม ครับมาขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งนิดนึง
บ้านใกล้แตกแล้วครับถ้าบ้านแตกคือ mission complete ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมี EP คุณเนมกับคุณกี้
โอ้คุณเนมกับคุณกี้นี่คือตอนนี้คือเราแยกเป็นคนละ EP ไปแล้วผมคนเดียวแล้วก็พี่กี้คนเดียวแต่ว่า EP รวมกันเนี่ยไม่มีดีกว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่มีดีกว่าใช่ไหมฮะไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่า หรือว่าถ้าอยากให้มีก็คอมเมนต์กันแล้วกัน
คอมเมนต์เลย
แต่ก็ไม่อ่านหรอก
<laughs> มา
คำถามต่อไปนี่เป็นผมคิดเองนะคำถามนี้จะดูทะลึ่งหน่อย
อ่า
ระหว่างดรีมเมอร์กับน้องนาเดียเนี่ยใคร เป็นคน ที่หื่นกว่ากันคำถามนี้นี่พี่อยากรู้มากเลยเพราะว่าไอ้ดีมเนี่ยก่อนหน้านี้มันเป็นคนทะลึ่งมากขี้หื่นมากโรคจิตลามกจกกระเปียกที่อยากรู้ว่าเอ็งเนี่ยเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของเอ็งหรือยังวะเอ็งคิดว่าใคร
ผมคิดว่าผมเองแหละ
อ๋อ
ผมเอง
ดูสิว่าน้องเราจะพูดความจริงหรือเปล่าพร้อมไหม
พร้อมครับ
แต่ละคนน้องนาเดียบอกดีม
อุ้ยมือสั่นด้วย
ดีมบอกตัวเองเลตาโก้ ถ้ามันช็อตแสดงว่า ดีมพูดโกหกนะ
<laughs> อ่าความจริงความจริงครับผม
แสดงว่าดีมก็ยังนิสัยไม่เปลี่ยนแปลง
<laughs>
7 โมงเช้าหนูรู้ไหม7 โมงเช้าเนี่ย ไม่รู้ใช่ไหมตอนนี้ผมพูดเบื้องหลังเลยก็คือดีมเนี่ยโทรมาหาผมบอกว่าพี่ครับพี่7 โมงเช้าแล้วพี่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพี่เดี๋ยวผมมาผมไปทำธุระแป๊บนี่คือทุก7 โมงเช้านี่ไอ้ดีมมันต้อง ไม่อาบน้ำไง
ไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะมาถ่ายงาน
ไป ถ่ายงาน ต่อไปคำถามต่อไปกันเลยครับจำนี้คำถามที่4แล้วพี่จะถามเองเนี่ย8คำถาม
แปลกคำถาม
แล้วก็จะให้ถามกันเองคนละ1คำถาม คำถามที่
ครับ
4ระหว่างดรีมเมอร์กับน้องนาเดียเนี่ยใครเป็นคนจีบใครก่อน
ผม
มึงอีกแล้ว
<laughs>
มันจะมีไหมวะที่แบบว่าหนูค่ะหนูก่อนอะไรอย่างงี้เราจะไปกันเลยนะ
ไปเลยครับ
ดีเป็นคนจีบก่อนนะ
ครับผม
ดีเป็นคนจีบจริงนะ จะไป ทำใจให้นิ่งๆไว้จากหัวใจครับอย่าให้มันสั่นนะครับผม ห้ามตื่นเต้นใจสงบสงบ
อ่า
เฮ้ยคู่นี้พูดจริงกันแบบคู่นี้ไม่โดนเลยอ่ะ คู่นี้ไม่โดนเลย หรือว่ามันมีทริควะว่าแบบ
มันไม่มีทิกมีใจผมนี่สั่นตุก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 เยอะ
มันทำให้หัวใจตัวเองสามารถหยุดเต้นได้หรือเปล่าวะ งั้นคำถามต่อไปผมเป็นคนตั้งเองคำถามที่5ฮะ
ห้าแล้ว
คำถามนี้ใครเป็นคนที่ขี้งอนกว่ากัน โอ้ทุกคนแล้วผมได้ยินแล้วฮะคิดว่าจะไม่โดนแล้วนี้อ้าวไป
เสียว
โดนไหม เฮ้ย คู่นี้มันพูดจริงกันจะรอดเลยอะ
ไอ้ไงไม่มีโกหกครับโอ้แค่นี้ respect ครับผม
เลสเปคครับคุณไม่
respect ครับผม
ยอดฮะ
respect ครับอ่ะ
คำถามต่อไปเป็นคำถามจากทางบ้านเลยนะครับผมพี่เนมนะครับเคยว่า
ไปครับ ครับผม ว้าย
คำถามต่อไปคือเวลาไปเที่ยวกันเนี่ยคือดรีมเมอร์กับน้องนาเดียเนี่ย
อ่า
ปกติเขาจะเป็นแบบหนุ่มรังสิตสาวรังสิตกัน
อ่า
เวลาไปเที่ยวเนี่ยเคยแอบมองผู้ชายบ้างไหมเคยแอบมองผู้หญิงบ้างไหม
ครับ เออ
คือแบบเคยคิดแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยคนนั้นแม่งเด็กละอะไรเงี้ยเฮ้ยคนนั้นแม่งหล่ออ่ะมีไหม
มีค่ะ
มีไอ้เคยไหม
ไม่เคยครับ
คนดีคนดี
ผมนี่มองแต่แฟนผมคนเดียว ผมพูดแค่นี้
คนดีดรีมเมอร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนรักแฟนมากนะก็คือแบบรักเดียวใจเดียวน่าจะพูดความจริงนะฮะ
ใช่ครับ
อ้าวแสดงว่าไม่เคยแอบมอง
อ้าว ไม่เคยแอบมองผู้ชาย
ไม่เคยแอบมองผู้ชายเลย
เฮ้ยแต่ผมเห็นบ่อยนะผมเห็นบ่อยผมเห็นบ่อย
แล้วเขาก็บอกเธอไง
Mission complete ฮะคำถามเท่าไหร่ที่คำถามที่เท่าไหร่แล้วเอา7เลยแล้วกันนะแย่ฮะ
เจ็ด แย่แล้วครับผม
ทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
เคยแอบนอกใจกันหรือเปล่าเฮ้ย
โห
ตรงๆเลยตรงๆเลยตั้งแต่คบกันมาเคยแอบนอกใจกันไหม
อ่า ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคยแน่นอน100%
ไม่เคยแน่นอนงั้นรวมไปเลยรวมไปเลยนะ
ไฟช็อต ครับ
เคยแอบนอกกายกันไหมนอกกายกันไหมนอกกายกันไหม
นอกกายก็ไม่เคย
ไม่เคยเลยนอกกายเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องไปมีอะไรกับเขานะแบบว่าไปเคยไปกอดผู้หญิงไปใกล้ผู้หญิงก็
ไม่เคย อ๋อไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกันเคยปะวะ
กัดฟัน
อ้าวอ้าว
อีหนู
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยนะ
ครับผม
ไม่เคยเหมือนกันนะ ต้องดูฮะว่าทั้งสองคนนี้โกหกหรือเปล่า เฮ้ย ไม่เคยจริงๆเหรอวะ
โหเปียกเลย <laughs> ไม่เคยผมไม่เคยเลย
แล้ววันนั้นที่พี่ไปอ่ะเองไปนอนนั่งกอดใคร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 
นอน
นะ
พี่เนมว่าไปนอนกับใคร
อะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเคโอเคเล่นกันต่อดีกว่าเรา
<laughs> ไม่มีพี่ก็อย่าปั่นดิพี่
อ๋อไม่มีผู้เล่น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 อ๋อไม่ใช่เราเหรอวันนั้นอะเราใส่เสื้อสีเขียวป่ะวันนั้นอะ
ไม่มี
ไม่มีเสื้อสีเขียว
อ้าวได้ว่ามาแฟนไง เอางี้เลยดีกว่าแย่ฮะดีคนเดียวพอนะ เสื้อสีเขียววันนั้นเนี่ยเป็นใครสถานะอะไร
เสื้อสีเขียวแป๊บนึงคนไหนก่อน
คนที่เสื้อสีเขียวตัวผอมๆตูดใหญ่ๆอ่ะร้านอะที่ดีมเจอพี่ชื่ออะไรนะ
สิง
ซิงค์ที่ซิงค์อ่ะคือใครที่ดีมเอาค็อกเทลไปให้เขากินอ่ะ
ไม่มีนะ
คนนั้นอ่ะใคร
ไม่มี
อ่ะไม่มีไปจัดไป
ไม่มี
ดูสิว่าจะมีหรือเปล่า
เอาไม่มีวันนั้นผมก็อยู่
โอเคไหม ไม่มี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 
ถามคนอื่นได้
เฮ้ย เชี่ยเครื่องพัง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เขาบอกแล้วว่าเขาเนี่ยรักเธอคนเดียวเขาพูดแค่นี้
งั้นแย่ไปดิมแย่ไปแย่ไป
พี่อยากจนกว่าจะได้
แล้วการที่เดินเอาค็อกเทลไปเขากินเนี่ยมันหมายความว่าไงเนี่ยเดินเงี้ยเดินไปเงี้ย มาคนเดียวเหรอครับ อ่ะ นี่
แป๊บนึงนะ
พี่เรามาให้กินอ่ะมึงอ่ะ
อันนั้นพี่ด้วย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่มึงก็แหละ
ตอนไหน
ไอ้ทำไม่ทำจำไม่ได้นะเดี๋ยวมีคลิปนะ
อ่ะนี่คลิปพี่เอาคลิปมาเลยดีกว่า
จะไปน้อง
พี่เอาคลิปมาเลย
เดี๋ยวดูทำใจดีๆนะดูทำใจดีนะน้อง
พี่เอาคลิปมาเลย
ลบไปแล้วเลย โอ้ย
ไม่มีครับผมบอกคำเดียวไม่มีเสื้อสีเขียวแน่นอน
ก็สรุปเสื้อสีอะไรวะหรือตากูบอดสีวะสีขาวนะครับผม
สีขาว ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
คำถามต่อไปก็คือ
อ่ะ
น้องทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
เคยคิด จะมีแฟนใหม่ไหม โอ้โหคำถามนี้
อุ้ย
ค่อนข้างแรงฮะ
ค่อนข้างแรง
เคยคิดแบบคบกันมาเบื่อว่ะอยากมีแฟนใหม่ว่ะนี่คำถามที่คนดูนะนี่ไม่ได้เกี่ยวกูนะ
คนดูใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีขึ้นอยู่ว่าแบบนี่คนนี้เป็นคนถามอะไรเงี้ย
อ่า
เคยคิดที่จะแอบนอกใจกันไหม
ผมไม่มี
ไม่มี
อืม
ผู้หญิงมันก็มีเยอะน้อง มึงแคร์อะไรผู้หญิงคนเดียววะ
อยู่ดีพี่ชัดเจนแล้วมันชัด
ไม่อย่าร้องกูร้องด้วย
ผมขอดราม่าลง TikTok เลย
คือเข้าใจ เป็น แสดงว่าอีหนูนี่เคย
เดี๋ยว
ชัวร์เลยอย่างนี้ถามต่อครับคุณชอบจี้ด้วย
เอาไม่ต้องคนเดียวมั่งไงคนเดียวมั่ง
คนเดียวเลย
คนเดียวมั่งคนเดียวมั่ง
คนเดียวเลยตอนที่เอ็งงอนไก่ดีเคยคิดว่าอยากจะเลิกกับมันจริงๆไหม
อ่ะ
ไม่เคยตอนงอนเคยแต่ตอนทะเลาะกัน
แล้วเคยคิดจะเลิกกันเลยไหมแล้วเคยคิดจะเลิกกันเลยไหมเคยคิดจะเลิกกันเลยไหมเคยคิดจะเลิกกันเลยไหม
เคย
มึงดูใจผู้หญิงอะถ้าเขาพูดจริงนะแสดงว่าไม่ช็อตถ้าเขาพูดจริงนะแสดงว่าไม่ช็อตแต่ถ้าเขาช็อตเนี่ยแสดงว่าเขายังรักมึงไม่อยากเลิกกับมึงจริงแต่ถ้าเขาช็อตเนี่ยแสดงว่าเขายังรักมึงไม่อยากเลิกกับมึงจริง แค่ผู้หญิงคนเดียวเองยิ้มคิดอะไรวะ มันก็หน้าตาดีมันก็ยังหาได้เยอะ
อ่ะ
ครบแล้วเดี๋ยวต่อไปจะให้ถามมันเองนะครับดิมถามเลย
เอ
ต้องแย่ก่อนน้องมันต้องจับขึ้นหัวใจก่อนไง
อ อ่ะถามเลยแล้วกันว่าอ่ะตอนที่ไป drink กันร้านเหล้าอะไรเงี้ยตอนเราแยกร้านกันเนี่ยได้คุยกับผู้ชายคนอื่นบ้างไหมอะไรเงี้ย
คุยดิอ้าวไม่ใช่ไม่ได้ถามกูนี่หว่า
คุยยังไง
ก็คุยแบบไม่ใช่เชิงแบบว่า
เพื่อนอะไม่เชิงเพื่อน
เออไม่ใช่เชิงแบบตอบส่งๆอ่ะ
แบบว่ามีใจอะไรเงี้ย
เออเชิงแบบว่า
ถามใครเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะฮะ ไป drink กันร้านเหล้าอะไรเงี้ยตอนเราแยกร้านกันเนี่ยได้คุยกับผู้ชายคนอื่นบ้างไหมอะไร อืมยิ้มฟันเหยินออกเลย
<laughs>
<laughs> รอดรอด
ตามแล้ว
มาเลยที่รัก
เออ
โอเคได้ครับทุกคนครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมเอาตัวไปนอน
สวัสดีครับมาเถอะ
ถามเหมือนตอนมึงงอนกันนะทำไมพี่ดีมตอนมาโฆษณาบอกว่า56เปิดมาเหลือ49เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวให้น้องถามนะครับอ่ะหนูอยากถามอะไรถามได้เลย
ตอนที่เธอไปเที่ยวกับเขาแล้วแยกร้านกันอ่ะเคยมีผู้หญิงมายุ่งกับเธอไหมไม่เธอไปยุ่งกับคนอื่นไหม
ถ้าผู้หญิงมายุ่งนี่ก็คือเขาอาจจะชอบแต่ว่าเราจะไม่ยุ่งด้วยแต่เราไปยุ่งกับเขาหรือเปล่าเอาละดรีมเมอร์เนี่ยเวลาแยกร้านกันเนี่ยเอ็งเคยไปแอบยุ่งกับสาวหรือเปล่านะ
อ่ามันเป็นปกติ ไม่มี
ไม่มีนะจัดมา
ไม่มีแน่นอน100%
เฮ้ย
เว
เธอไม่โกรธ เธออยู่อย่างนี้
อยู่อย่างนี้อะไรเมื่อกี้อยู่อย่างนี้เลย
อ้าวไอ้ดีมขี้โกงเหรอ
ไม่โกงพี่ไม่มีโกงเมื่อกี้มือสั่นอยู่อย่างเงี้ยเอาใหม่เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
เอาใหม่เลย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  คำถามเดิมนะ
คำถามเดิมดูผมอะเป็นคนแบบจริงๆอยู่แล้วผมอะ นี่เป็นไง
คนมันจะไม่โกหกมันอะไรก็เอามันไม่ลงจริงๆเลย
ถึงนะครับผมมาครับ
เอาล่ะครับ พี่เนมเนี่ยเคยวาย
คุณ
อ่ะได้กูให้ทีนึงอ่ะ
จริงเหรอ
พี่ให้ทีนึงเลย
พี่เนมเคยแอบพาพี่ดีมไปเที่ยวข้าวสารไหม
ตัดยิงเขาตรงเชียว เคย รักษาชีวิตตัวเอง
รักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อน
พรุ่งนี้วันจันทร์
อ้าวแสดงว่าไม่เคยครับ
ไม่เคยแล้วมึงไปไหนล่ะคราวเนี้ย
<laughs> ก็ไปกับพี่ไง
ไปเข้าป่านะถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วแต่เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะถามว่าเคยแอบพาดีมใช่ไหมก็อันนี้ไม่ได้แอบไงเปิดเผยแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนโกหกเขาเอง ก็ถูกแล้วถูกแล้วที่มันช็อต
ระหว่างที่ดีมเนี่ยเที่ยวข้าวสารกับพี่เสร็จแล้วรีบขับรถกลับมากับจานทีมแซงหน้าพี่ไปดีมไปไหน
ครับ ไปหานาเดีย
มันไปหาเรากี่โมง
ประมาณตี 2
แล้วพี่กลับบ้านตั้งแต่3 ทุ่มมันหมายความว่าไง
ไม่ใช่แล้วอันนี้พี่ปั่นผมแล้วผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยไปหาแฟนผมเลยนะครับหลังจากที่ผมไปเข้าสารมาผมพูดความจริงถ้าไม่ใช่ความจริงมันก็ช็อตแค่นั้นเอง อุ้ย
อ้าว
เครื่องพังนะดีมคือพี่ว่าเครื่องพัง
ผมว่าเครื่องมันพัง
จริงเครื่องพัง
ผมว่าเครื่องมันพังแล้ว
จริงจริงเครื่องพัง
มันมาจบอันสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
จริงจริงเครื่องพังดีมพี่ว่าเครื่องพังแล้ว
จริงครับ
เราปิดคลิปกันเลยดีกว่า
เรารีบปิดเลยดีกว่า
เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคู่จานทีมกับดรีมเมอร์ฮะ ใครที่นะครับชอบคู่นี้นะครับก็อย่าลืมไปฝากกดัติดตามน้องๆกันด้วยและสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้และคลิปหน้าอย่าลืมมาดูกันว่าเราจะไปจับโกหกใครอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
คร บ ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย